สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณตอนนี้ เช็คพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ เมถุนตุลกุม ธนู เมษ สิงห์ เมถุนตุลกุม ธนูเมษสิงห์นะคะ คนนี้เป็นคนที่ ค่อนข้างจะเด็ดขาด มีความเป็นผู้นำ ภาวะผู้นำสูง แล้วก็มีความเฉลียวฉลาด เก่ง พูดตรง เป็นคนที่คิด ช่างคิด คิดเยอะ เป็นคนมีเหตุมีผล แล้วก็มีอีโก้ด้วย ค่อนข้างดื้อ มีความ รักอิสระ เขาเป็นคนที่ คิดเร็วทำเร็ว แล้วก็ใจร้อนใจเร็ว ถ้าคิดหรือตัดสินใจอะไรแล้ว คนอื่นมาเปลี่ยนใจยากนะคะ เพราะเขาจะเป็นคนที่มีเหตุผลเป็นของตัวเอง ประมาณว่าฉันคิดมาแล้ว ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันคิดมาดีแล้ว แล้วฉันเชื่อในความคิดของฉัน อะไรประมาณเนี้ย เป็นคนมีเสน่ห์นะ คนคนนี้โดดเด่นนะคะ มีความโดดเด่น อาจจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตา หรือไม่ก็เป็นเรื่องของความสามารถ ที่โดดเด่น คุณล่ะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อย คุณลัคนาหรือราศีมีนกรกฎ มีนกรกฎ ธนู นะคะ มีนกรกฎธนู คุณเป็นคน ใจดี เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนที่มีความอ่อนไหว ใจอ่อน เปราะบาง แล้วมีความน่ารักขี้อ้อนแบบเด็กๆ แต่มีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะ อ่อนไหวง่าย อารมณ์แปรปรวนนะคะ แล้วก็ มีความขี้เล่นรักสนุก คุณกับเขามีความเหมือนกันอย่างหนึ่งคืออาจจะชอบอะไรที่แบบสนุกสนุกอาจจะคุยกันถูกคอนะ ชอบอะไรที่แบบสนุกท้าทายตื่นเต้นหรือแบบมีความแบบ สนใจในบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายๆกันนะคะ แล้วคุยกันได้คุยกันถูกคอ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เป็นยังไงเอ่ย <laughs> ออกแนวรักๆเลิกๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้คือมันตัดกันไม่ขาด เลิกกันมาหลายรอบ แต่ว่ามันก็กลับมา ต่อติด สานต่อเริ่มต้นใหม่ มันเป็นแนวแบบ ไม่ใช่ความรักแบบ หวานแหววอะไม่ใช่ความรักแนวโรแมนติกชุ่มชื่นหัวใจขนาดนั้น แต่ว่ามันมีความแบบ พูดยาก คือ จะบอกว่ามัน toxic ก็ไม่เชิงอะนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ความรักที่ดีสักเท่าไหร่ มีความเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ มีความเสียใจหรือผิดหวังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าก็ตัดกันไม่ขาด <laughs> ออกแนวเป็นคู่กรรมนะ อ่ะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะตอนนี้ คนคนนี้ Two of Wands Eight of Wands Ten of Pentacles เฮ้ย เขาคิด เขา plan เรื่องของความจริงจังเกี่ยวกับคุณแหละ คนคนนี้ คิดว่าแบบหรือเราจะคุยกันในเชิงที่มันจริงจังมากขึ้น หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการแบบสร้างครอบครัวแต่งงานอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ หรือบางคนถ้าเป็นคนคุยกันอยู่ แต่จริงๆถ้าดูจากสถานการณ์ความสัมพันธ์เมื่อกี้ไม่น่าจะเป็นคนคุยละ ออกแนวรักๆเลิกๆอะนะคะ น่าจะคบกันอยู่ แต่ถ้าใครที่เป็นคนคุยก็อาจจะมีการขอคบ เลื่อนสถานะไปเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นแฟนกันอยู่ก็อาจจะแบบว่า มีคุยเรื่องที่จริงจังมากขึ้น หรือว่าเอาเป็นว่า แพลนเอาไว้ว่าจะพูดคุยหรือมีการเปลี่ยนแปลงสถานะไปในเชิงที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น ที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณ เพราะเขาก็รู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะก็เข้าขากันดีนะ ดูเป็น partner ที่ดี ดูแบบคุยกันรู้เรื่อง คุยกันถูกคอ แล้วก็มันเหมือนกับตัดกันไม่ขาดอ่ะ มันมีความผูกพัน <laughs> ไหนๆก็ตัดกันไม่ขาดแล้ว งั้นก็ อยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ <laughs> Queen of Pentacles Seven of Wands Ace of Wands เนี่ย เขามองว่าคุณน่ะมีค่าแล้วก็มีความสำคัญกับเขามากๆนะคะ เป็นคนที่สำคัญมีอิทธิพลทางความรู้สึกทางจิตใจ แล้วก็เป็นคนที่เขารู้สึกว่าก็ไม่อยากจะสูญเสียไปอ่ะ ก็ อย่างที่บอกแหละ พอเลิกกันแล้วมันก็กลับมาคืนดีกันอีก มันก็เลยเหมือนกับว่า ความรู้สึกมัน อาจจะไม่ใช่คนอื่นคนไกลแล้วอะเขารู้สึกเหมือนคุณเป็นคนในครอบครัว เป็นใครที่ มีความสำคัญมากๆคนหนึ่งในชีวิตของเขา น่าจะตัดกันยากแล้วอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ <laughs> แล้วคุณก็ เขาก็มองว่าคุณอะดีที่สุดละ เท่าที่เขารู้จัก เท่าที่เขาคบหาหรือพูดคุยมา หรือเคยพบเคยเจอมา เขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยดีที่สุดแล้วในตอนเนี้ยนะคะ เป็นคนที่ ค่อนข้างจะโดนใจตรงใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับผ่านอะไรกันมาเยอะ ฟันฝ่าอุปสรรคอะไรกันมาก็เยอะเหมือนกันนะคะ The Fool Nine of Cups Eight of Swords จริงๆเขาอยู่กับคุณแล้วเขาค่อนข้างจะสบายใจ มีความสบายใจนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกกดดันหรือเครียดอะไรมากมาย หมายถึงว่าคุณอาจจะให้อิสระเขา มีความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนได้ เป็นแฟนได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า โอเคแหละ มันก็ยังมีความกังวลในบางสิ่งบางอย่างที่ อาจจะเป็นเรื่องที่เขาคิดไปเอง หรือเขาก็อาจจะคิดมาก เรื่องนู้นเรื่องนี้จุกจิกจุกจิกนะคะ แต่ความสบายใจมันมีมากกว่าความกังวล ต้องบอกงี้ ความสบายใจที่เวลาอยู่กับคุณน่ะ มันมีมากกว่าความรู้สึกในเชิงลบ มันมีมากกว่าความรู้สึกที่แบบ หวาดกลัว ระแวง หรือไม่ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณเนี่ย ก็เป็นคนที่เรียกว่าตรงสเปคเขาค่อนข้างเยอะ ที่บอกไปอ่ะ เราบอกแล้วว่าเหมือนคุณกับเขาอ่ะ มันมีจุดอะไรบางอย่างที่มันคลิกกันอ่ะ มันมีความชอบหรือความสนใจอะไรบางอย่างที่คล้ายกัน หรือมีนิสัยที่คล้ายกัน แล้วมันคุยกันรู้เรื่อง มันจูนกันติด มันเข้ากันได้ นั่นแหละ คือจุดที่ทำให้เขาอ่ะ สบายใจกับคุณ เหมือนเป็นคนไทป์เดียวกัน เป็นคนที่ เข้าใจกัน อะไรแบบนั้นนะคะ เขามองคุณอย่างนั้น ทีนี้มันก็เลยเหมือนกับว่า ความสบายใจอ่ะมันมีเยอะ แต่ถามว่าปัญหามันมีไหมมันมี ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ปัญหามันก็มี แต่มันก็น้อยกว่าเรื่องดีๆ น้อยกว่าความสุขที่เขาได้รับจากคุณ อ่ะเขาจะทำยังไงกับคุณคะ เร็วๆนี้ Four of Swords Temperance Six of Wands อาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงพลิกผันหรือว่ามีอะไรที่มันแบบ กระโดดก้าวกระโดดมากนะคะ แต่ว่าการกระทำหรือสิ่งที่เขาจะทำกับคุณนะมันคือเรื่องของความสงบความสบายใจเป็นว่าเร็วๆนี้ถ้าคุณกับเขาทะเลาะกันอยู่ณตอนนี้ก็เร็วๆนี้ก็คือมันจะมีการเจรจาพูดคุย แล้วก็เหมือนกับ คืนดีกัน ประนีประนอมเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันสงบมันสบายใจมันร่มเย็นหรือมีการเคลียร์ใจอะไรกันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอยู่ ความสัมพันธ์ก็จะสงบสงบแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีเรื่องของการพูดคุยการปรับตัวอะไรที่แบบ เหมือนพัฒนาไปอีกขั้น พัฒนาไปอีกระดับ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นขึ้น หรือว่าชัดเจนขึ้นหนักแน่นขึ้นนะคะ โอเค ประมาณนี้ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ